สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาวิงครับพี่น้องมา ขอถ่ายรูปอีหลาแล้วครับบรรยากาศนะครับหน้าเวที อุ่นนะครับบรรยากาศที่อบอุ่นมาอีกแล้วครับ <coughs> เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง น้อง FC มารอนะครับ
ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ลูกยิ้มสวย
ซื้อในเพจ
โอ้
มาทำอะไรก็ยังจ๊ะ
ก็ยังมากับยายเนาะ
บรรยากาศครับ
สำหรับคนที่จองล่วงหน้า100 บาทครับ ตอนนี้เตรียมไว้ 1,000 ใบว่า
ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม อิงยิ้มอิงยิ้ม
7,000 อัพแน่นอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เบนซ์ครับ
ยิ้มลูกยิ้มลูกยิ้ม เย้แม่บี้แม่บี้โอ้ยคนสวย
หัวใจโอเค
ได้ละ
พี่หน่อยอย่าลืมขอกลุ่มปิดครับผมที่1 2 3ครับผม
ไปเลยเดี๋ยวคนต้องไม่ได้ดูกันนะ
บรรยากาศครับ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ มาถาโดนแล้วบ่แม่
มาโดนแล้ว
ฮะ
มานานแล้ว
อ๋อ4 โมง
มาแต่4 โมงคุณจ้า
มื้อนี้เพิ่นขายบัตรเท่าไหร่นี่ บัตรราคาเท่าไหร่นี่เพิ่นขาย เอา100บ่แพงตัวล่ะ เป็นงานของอัน อบต.โอ้ เอา มาเคลียร์ผู้ใดพิเศษบ่มื้อนี้ เบิ่งทุกคน อ๋อ
ทุกคนนั่นแหละ
ครับครับอะไรครับ เอ้ยไปถ่ายรูปกับอีหล่า ถ่ายแล้วเนาะเพลงใหม่ปล่อยหนึ่งหันเปิดเบิ่งอยู่ว่าซั่นบ่ ม่วน มื้อนี้เพลงใหม่จะ แสดงสดวันที่1ไหมครับแม่ ยัง วันที่ เบิ่ง YouTube เนาะนั่นล่ะเฮาเบิ่งนั่นไปก่อน แต่แสดงสดเนี่ยเฮา1 2 3สิเริ่มมี งานกฐินอยู่บ้านเพิ่นน่ะแม่ งานกฐิน
ที่มาคุณกัน
ศรีสะเกษเนี่ย บ้านหนองคูครับ
เมื่อวานลง เขาเริ่มแสดงวันที่1นะ
แมนแมนแมนครับ
ใหม่
ปกติมาเล่นดูบ่หมอลำมาเล่นน้ำบ้านเฮาดูบ่
โอ้ไปเบิ่ง แถวที่บางกุ้ง
บ่
บ้านตุ้งน้อยฉันไม่ได้ไป
อืม
ฉันจะไปแถวจานสันชัยเราจะไปแถวสำโรงทาบไปประจำเลยนะ
บ่อืม
ยายไปประจำนะ
เพราะว่า
แต่แถวศรีสะเกษไปประจำ
ศรีสะเกษ อ๋อเพราะว่าสาวน้อยเฮาปีที่แล้วน่ะมาศรีสะเกษบ่อยเนาะ
นั่นแหละยายอยู่เที่ยว ก็ มันต่อเขตกันไปเป็นเดียวกับถึงแล้ว
ครับครับ
ศรีนรงค์กับศรีสะเกษต่อ
มันต่อเขต
ต่อเขตปรางกูแล้วพอมาเล่นแถวปรางกู
ครับ มื้อนี้สิสอดแจ้งบ่มื้อนี้
สอดแล้ว
เบิ่งเคยเบิ่งอุ๋งอิ๋งจักเทื่อแล้วเบิ่งสาวน้อยจักเทื่อแล้วนี่
ยายอ่ะ
อ่า
ดูหลายเทื่อ
ดูหลายครั้งแล้วแสดงว่า FC ประจำอ๋อติดตามแต่พุ่นแล้ว ครับมา พอมามีแล้วแฮงพอมีแล้วกระแสแฮงดีหลาย ครับ มาแฮง
ดูสาวน้อยเนี่ยดูตั้งแต่อุ๋งอิ๋งยังไม่มาอยู่เลย
ครับครับครับ
พออุ๋งอิ๋งมาก็ดูตลอด
อ๋อ
ชอบดูหมอลำ
ครับ เดี๋ยวนี้นี่ยิ่งเรามาปรับปรุงนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ใช่
ครับ เนี่ยครับ ใช้จอ LED นะครับ
ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาดู5 ครั้ง6 ครั้งนี้แล้วมั้ง ยายชอบดูหมอลำกัน
ปกติทั้งบ้านเฮานี่คุณแม่ ทั้งบ้านเฮาปกติเพิ่นจะเป็นทางนี้เขาเอิ้นอีสานใต้เนาะ เป็นลักษณะกันตรึมบ่
ไม่ ก็ดูหมอลำเหมือนกันแหละกันตรึมก็ดู
ตรึมก็มีแม่นบ่ อ๋อผสมผสานกัน
ไปดูแถว
ครับ
อะไรพระแก้วเขาเอามาคณะอะไรไม่รู้ที่ผู้ชายอ่ะลืมชื่อไปแล้ว ก็มีหลายคณะอยู่นะแต่พระแก้วเอามา
ครับ
กันตรึมก็ไม่ค่อยจะดูเท่าไหร่หรอก เพราะยายไม่ได้ไปดู
ครับ
ชอบมาดูวงใหญ่ๆอย่างนี้มัน
อ๋อ
แถวตะลันเขาจัดงานก็ดูพวกอะไรระเบียบพวก นี่ก็ดูเหมือนกันแหละ
ครับ
ลางานงิ้วกันลันน่ะ แล้วก็แถวอะไรจานสันชัย ก็ไปทั่วหมดแหละ ไปดูทางสนมก็ไป วงระเบียบที่มาแถวสนมก็ไป
ครับ อ้าวแต่
นี่มันอยู่แถวบ้านเรานี่ก็มาง่ายอยู่
แต่พออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ถือว่าดังอยู่แม่นบ่ดังก็
ดังมากเลย
ดังมาก
คนเยอะ
ไปถ่ายรูปแล้วต้นเนาะ
ยายไม่เคยถ่ายรูปกับหมอลำ
เต้ อะไรก็แม่ ถ่ายอ๋อ
ยายมาดูเฉยๆยายไม่เคยไปถ่ายรูปกับเขาหรอกไม่มีกล้องถ่ายรูป
เต้ครับครับครับผมครับครับ นี่ถ้านั้นน้องออกมาช่วงนี้เราก็มีจังหวะก็จัง
มีแต่โทรศัพท์ธรรมดา
เต้อ๋อโทรศัพท์แบบยังไม่ใช่แบบถ่ายไหม
ยายไม่
ครับ
ถ่ายรูปหรอก
อันนี้บัตรนี่เพื่อนให้เป็นโบแบบนี้ติใครเข้างาน
เขาติดโบ ว่าช่วยกันทำอะไรกุศลเขา
ทำการกุศล
ใช่เขาจะเอาไปทำบุญทำบุญก็มา
บัตร100 บาท
บัตร100
ครับครับครับคุณแม่ ครับเอาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศข้างหน้าครับขอบคุณคุณแม่ครับ พี่น้อง เพิ่นเป็น FC สาวน้อยมาแล้วครับมาก่อนนะครับแล้วก็อีหลามาเพิ่นก็ว่าโอ้อีหลาก็ ดังนะครับดังแห้ง
ก็เลยว่าเห็นว่าคนหลายก็เลยมา
เอาพี่น้อง ในคลิปนี้นะครับนำบรรยากาศด้านหน้านะครับที่อีหลามา พบปะ FC แฟนเพลงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ได้ตรงข้างหน้าเลยต้นเนี่ย
มาทีหลังต้องนั่งข้างหน้า
ครับ มาหลังนั่งหน้า
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
นั่งนั่งนั่ง
เอานะครับ อีแม่ เป็นคนที่นี่บ่แถวนี้บ่หรืออยู่ไส
คนปันตะโนนจ้า
ไกลจักกิโลห่างจากนี้จากกี่กิโล
โทรมาให้โตจักกิโล
5 กิโล
5 กิโล
5 กิโลเนาะบ่ไกลเนาะ
จ้า ข้าวเดียว
บ้านแค่บ้านเดียวตะโนนสำโรงก็มาถึง
ครับ สอดแจ้งบ่มื้อนี้
จ้า
เออเอาอยู่นำกันสอดแจ้ง ถ่ายกับลูกสาวไป
แฟนคลับ
ถ่ายครับแฟนคลับใคร
แฟนคลับ
นั่นเด้ถ่ายรูปกับเพิ่นไปน่ะ นั่นน่ะ อ๋อคนหลาย ติดตามเพิ่นแต่เข้ามาที่แรกคุณบ่
จ้า
เป็นได้สองมือมานี่ปั่นเพลงบักเบิ่งบักหลายรอบบ่เพลงใหม่
ยังบ่ทันเบิ่งซ้ำ
อ้าว แฟนคลับจังไหนคือบ่นั่นเออเอาเบิ่งเบิ่ง เพลงใหม่เพิ่นเพลงใหม่เพิ่นปล่อยออกมาได้สองมื้อนี่
บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพลงใหม่เพิ่นปล่อยออกมานี่ นะครับ สาวสำน้อยค่อยฮัก
เล่น ฮอดแจ้ง
ฮะ
เล่นมันเล่นฮอดแจ้ง
ครับ ครับ
คณะคนน่ะเนาะเลย
แมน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 เอาคุณแม่ครับขอบคุณคุณพี่น้อง FC นะครับหลายแล้วครับคนมาหลายแล้วเอานะครับ ในคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สก่อนครับเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ